เปิดร้านค้าออนไลน์บน NocNoc เริ่มต้นง่าย เข้าถึงลูกค้าได้จริง ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาที ทำยังไงไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับอิมในช่องของ NocNoc Seller Academy ค่ะ วันนี้อิมจะมาแนะนำวิธีการเปิดร้านค้าบน NocNoc โดยเริ่มตั้งแต่การสร้างบัญชี การตั้งค่าคลังสินค้า การใส่รายละเอียดร้านค้า รวมไปถึงการใช้ภาพแบนเนอร์อย่างมืออาชีพค่ะ รับรองเลยนะคะว่าถ้าดูจนจบ ท่านจะมีร้านค้าบน NocNoc ที่มีคุณภาพพร้อมลงขายสินค้าได้ทันทีค่ะ ขั้นตอนแรกของการเปิดร้านค้านะคะ เราจะมาสร้างบัญชีผู้ขายกันค่ะ ให้ทุกท่านนะคะเข้าไปในหน้าของ nocnoc ดอท คอม นะคะ จากนั้นเลือกเมนูมาเป็นผู้ขายด้านบนค่ะ ระบบจะพาท่านนะคะไปยังหน้า NocNoc Seller Center ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคลิกเปิดร้านค้าออนไลน์ใน ห้า นาทีค่ะ ท่านสามารถเชื่อมต่อบัญชีผู้ขาย NocNoc นะคะ โดยใช้ข้อมูลจากแพลตฟอร์ม Facebook หรือ Google หรือจะกรอกข้อมูลใหม่ตามหัวข้อตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกรอกข้อมูลใหม่ไปพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้ใส่อีเมล รหัสผ่าน เบอร์โทรศัพท์ จากนั้นเลือกประเภทของผู้ขายค่ะ กดอ่านข้อตกลงการใช้บริการของทาง NocNoc นะคะ และยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดปุ่มสร้างบัญชีได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีหน้าต่าง pop-up เด้งขึ้นมานะคะ ให้ท่านกรอกรหัสยืนยัน หก ตัวที่ได้ถูกส่งไปยังอีเมลของท่าน กดปุ่มเปิดใช้งาน เอส เอ็ม เอส เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการกรอกข้อมูลผู้ขายค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการออกใบกำกับภาษีหรือใบแจ้งหนี้ค่ะ เรามาใส่ชื่อร้านค้านะคะ รวมไปถึงชื่อนามสกุลของผู้ติดต่อหลักและที่อยู่ค่ะ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นสัญญาของผู้ขายค่ะ ท่านสามารถคลิกอ่านเงื่อนไขและการใช้บริการเพื่ออ่านข้อกำหนดการเป็นร้านค้าออนไลน์บน NocNoc เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญกับร้านค้ามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อรับค่าสินค้าจากทาง NocNoc ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เช่น ชื่อสินค้า รหัสสินค้า และที่อยู่คลังสินค้า รวมไปถึงข้อมูลการติดต่อเพื่อให้บริษัทขนส่งสามารถติดต่อและเข้ารับพัสดุได้ตรงตามตำแหน่งค่ะ กดปุ่มทำรายการต่อไปในขั้นตอนที่ สาม ได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนของการส่งเอกสารค่ะ ระบบจะให้ท่านอัปโหลดเอกสารที่จำเป็นนะคะ เช่นสำเนาบัตรประชาชนและสมุดบัญชีธนาคารค่ะ ซึ่งเอกสารชุดนี้นะคะ จะต้องเป็นข้อมูลเดียวกับข้อมูลธนาคารที่ท่านได้กรอกไปในขั้นตอนที่ สอง ค่ะ เมื่อส่งเอกสารตามที่ระบบกำหนดแล้วนะคะ สามารถกดขออนุมัติได้เลยค่ะ เมื่อมีบัญชี NocNoc เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มสร้างร้านค้าผ่าน NocNoc Seller Center กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มขายสินค้านะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าร้านค้ารวมไปถึงการใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยซะก่อนค่ะ เรายังอยู่กันในหน้าของ NocNoc Seller Center นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เลือกเมนูร้านค้าและรายละเอียดร้านค้า เมื่อเข้าสู่รายละเอียดร้านค้าแล้วนะคะ ให้ผู้ขายใส่ชื่อร้านค้า ตรงนี้นะคะ อิมแนะนำให้ใส่ชื่อร้านค้าที่มีความหมายหรือว่าเกี่ยวข้องกับสินค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ง่ายค่ะ ใส่ข้อมูลเบื้องต้นของร้านค้านะคะ ว่าร้านของเรามีประวัติความเป็นมายังไง เราขายสินค้าอะไรบ้าง และสิ่งที่ไม่ควรใส่ลงไปนะคะ นั่นก็คือข้อมูลการติดต่อนอกแพลตฟอร์ม NocNoc ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ หากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเลือกภาพโปรไฟล์หรือโลโก้ร้านค้านะคะ ตรงนี้นะคะสามารถคลิกเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการตั้งค่าคลังสินค้าค่ะ เพื่อความสะดวกในการเข้ารับสินค้าจากทางบริษัทขนส่งค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ เลือกเมนูคลังสินค้าจัดส่งสินค้านะคะ เลื่อนลงมานะคะ เราจะเลือกคลังสินค้าค่ะ กดเพิ่มคลังสินค้าใหม่นะคะ กรอกรหัสสินค้าค่ะ โดยตรงนี้นะคะ ผู้ขายสามารถกำหนดรหัสสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาตั้งชื่อคลังสินค้ากันค่ะ ถัดมานะคะให้ท่านกรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อผู้ดูแลคลังสินค้า ทั้งชื่อ นามสกุล เบอร์มือถือ และอีเมลของเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว เพื่อให้เจ้าหน้าที่NocNocนะคะ สามารถติดต่อผู้ดูแลคลังสินค้าในการเข้ารับสินค้าได้อย่างถูกต้องค่ะ ตรวจสอบข้อมูลคลังสินค้าให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ ตั้งค่าคลังสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาตั้งค่าขนส่งกันค่ะ โดยเราจะใช้เมนูเดียวกับการตั้งค่าคลังสินค้าเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ระบบจะพาผู้ขายมาที่หน้าคลังสินค้าที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะในหัวข้อของวิธีการจัดส่งนะคะ หากร้านค้าขายสินค้าที่ตรงตามเงื่อนไขของ NocNoc Feed นะคะ สามารถเปิดปุ่มให้เป็นสีเขียวได้เลยค่ะ และหากร้านค้าไหนนะคะ ที่มีสินค้าไม่ตรงตามเงื่อนไขของ NocNoc Feed นะคะ ผู้ขายสามารถเปิดใช้งาน Seller Feed ได้นะคะ โดยติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ของ NocNoc ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาสร้างจุดเด่นให้ร้านค้าของเราน่าช็อปมากยิ่งขึ้น ด้วยการตกแต่งร้านค้าค่ะ เลือกเมนูร้านค้านะคะ และเลือกการตกแต่งร้านค้า ระบบจะให้ผู้ขายนะคะ อัปโหลดรูปภาพแบนเนอร์ โดยขนาดจะต้องเป็นไปตามที่NocNoc กำหนดค่ะ เพื่อให้ภาพที่แสดงผลนะคะ มีประสิทธิภาพและเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดรูปภาพกันนะคะ เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ค่ะ ในฝั่งของ mobile เราจะทำเช่นเดียวกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ รูปภาพแบนเนอร์ก็จะไปแสดงผลบนหน้าร้านค้าของเรานะคะทำให้ร้านค้าของเรามีความน่าเชื่อถือพร้อมช็อปได้ทันทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับขั้นตอนการเปิดร้านค้าบน NocNoc ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากใครตั้งค่าร้านค้าตามที่อิมได้แนะนำไปแล้ว อยากจะศึกษาในเรื่องของการลงขายสินค้า หรือการจัดโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายค่ะ เรามีคอร์สเรียนออนไลน์ให้ผู้ขายได้ศึกษาฟรีนะคะ หรือหากมีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NocNoc Seller Academy ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ